สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระตาน่ารู้ พื้นที่เล็กๆ ที่เรามาคุยเรื่องสุขภาพดวงตาให้เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจ และส่งกำลังใจให้คลิปก่อนหน้าของเรา เกี่ยวกับคำแนะนำหลังการผ่าตัดต้อกระจก มีหลายคนเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ บอกเล่าสิ่งที่เจอ และตั้งคำถามดีๆ ไว้เยอะมากเลยค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคอมเมนต์จำนวนไม่น้อยที่บอกว่า ข้อมูลไม่เหมือนกับที่เคยได้ยินมาเลยค่ะ หรือบางท่านก็สงสัยว่า ตกลงอันไหนถูกกันแน่ ทำไมโรงพยาบาลแต่ละที่พูดไม่เหมือนกัน ซึ่งจริงๆ แล้วเป็นคำถามที่ดีมากและพบได้บ่อยมากค่ะ และทำให้ทีมงานรู้สึกว่า ควรหยิบเรื่องนี้มาคุยกันให้ชัดๆอีกครั้ง เพราะในทางปฏิบัติจริง หลายคนที่เพิ่งผ่าตัดมาหรือกำลังเตรียมตัวให้ผู้ใหญ่ในบ้าน ก็มักจะค้นข้อมูลเพิ่มจากหลายแหล่ง ทั้งคลิปจากแพทย์ช่องสุขภาพต่างๆ หรือวิดีโอจากโรงพยาบาลหลายแห่ง เพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งที่ทำอยู่ปลอดภัยจริง และเข้าใจไม่ผิด แต่พอเปิดหลายคลิปมากขึ้นก็จะเริ่มเห็นว่าคำแนะนำจากแหล่งต่างๆ อาจคล้ายกันในภาพรวม แต่ก็มีความต่างกันในรายละเอียด จนอาจทำให้หลายคนเกิดความสับสนค่ะ เพราะฉะนั้น วันนี้เราอยากชวนทุกคนมาทำความเข้าใจไปพร้อมกันว่าทำไมคำแนะนำหลังผ่าตัดต้อกระจกถึงต่างกันได้ ความต่างเหล่านั้นขัดแย้งกันจริงไหม และที่สำคัญที่สุด เมื่อข้อมูลไม่เหมือนกัน เราควรเลือกปฏิบัติอย่างไรให้ปลอดภัยที่สุดสำหรับตัวเราและผู้ใหญ่ในบ้าน ไปคุยกันต่อเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันว่าทำไมคำแนะนำหลังผ่าตัดต้อกระจกจากแต่ละแหล่งถึงไม่เหมือนกันซะทีเดียว ผมอยากชวนทุกคนทำความเข้าใจพื้นฐานสำคัญอย่างหนึ่งก่อนนะครับ คำแนะนำทางการแพทย์จำนวนมาก เกิดจากการผสมผสานระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ และการปรับให้เหมาะสมกับบริบทของผู้ป่วยในชีวิตจริง แม้ว่างานวิจัยและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จะช่วยบอกเราได้ว่า โดยทั่วไปอะไรถือว่าปลอดภัย แต่ความจริงก็คือ หลายประเด็นยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนแบบตายตัวครับ อย่างเช่น กี่วันถึงจะอาบน้ำได้อย่างปลอดภัยจริง ว่ายน้ำได้เมื่อไหร่ ยกของหนักหรือออกกำลังกายหนักได้เมื่อไหร่ เหตุผลหนึ่งคืองานวิจัยส่วนใหญ่ทำในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมเข้มงวดมาก มีเงื่อนไขเฉพาะ มีการคัดเลือกผู้ป่วยเข้าร่วมในงานวิจัยแบบจำกัด ซึ่งอาจไม่สะท้อนความหลากหลายของผู้ป่วยในชีวิตจริง เลยไม่สามารถให้ตัวเลขที่ใช้ได้กับทุกคนเหมือนกันหมดครับ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่จำเป็นต้องนำมาคิดร่วมด้วย เช่น ความแตกต่างของเทคนิคผ่าตัด ขนาดแผลและการสมานแผลในแต่ละราย สภาพน้ำและความสะอาดในพื้นที่ที่ผู้ป่วยอาศัย พฤติกรรมการดูแลตนเอง ความรู้พื้นฐาน และนิสัยส่วนตัว โรคร่วมบางอย่าง เช่น เบาหวาน ภูมิคุ้มกันต่ำ หรือภาวะแพ้รุนแรงง่าย ซึ่งทั้งหมดนี้มีผลต่อความเสี่ยงหลังผ่าตัดแตกต่างกันครับ เพราะข้อจำกัดเหล่านี้หลายเรื่องจึงต้องอาศัยความเห็นของผู้เชี่ยวชาญ เพื่อช่วยตีความงานวิจัย และออกแบบเป็นคำแนะนำที่ใช้ได้จริง ปลอดภัย และครอบคลุมผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่สุด ดังนั้น เวลาที่เราเห็นว่าคำแนะนำหลังผ่าตัดต้อกระจกจากแต่ละแหล่ง มีรายละเอียดที่ไม่เหมือนกัน ในเรื่องต้องงดกี่วัน หรือทำอะไรได้เมื่อไหร่ ไม่ได้หมายความว่าข้อมูลขัดแย้งกันนะครับ เนื่องด้วยเหตุผลในด้านข้อจำกัดของการตีความงานวิจัย และการนำไปประยุกต์ใช้ในบริบทที่ต่างกันออกไป และความหลากหลายของผู้ป่วยในชีวิตจริงดังกล่าวข้างต้น โรงพยาบาลและองค์กรต่างๆ ในหลายประเทศ จึงมักให้คำแนะนำเป็นช่วงเวลาแบบกว้างๆ ช่วงเวลาเหล่านี้อาจไม่ได้ขัดแย้งกัน แต่ถูกออกแบบให้ง่ายต่อการสื่อสาร ปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ และครอบคลุมความหลากหลายของผู้ป่วยมากที่สุด เพื่อไม่ให้พลาดผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่มีความเสี่ยงสูงกว่า แม้จะเป็นส่วนน้อยเพียงประมาณ หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยทั้งหมด อีกประเด็นสำคัญคือ แม้ผู้เชี่ยวชาญจะยึดหลักฐานเดียวกัน แต่ Safety Margin หรือระดับความเข้มงวดในการเผื่อความปลอดภัย อาจแตกต่างกันตามประสบการณ์จริงของแต่ละคน บางท่านอาจเลือกช่วงเวลาที่ผ่อนปรนกว่า หากผู้ป่วยส่วนใหญ่มีสภาพแผลดี ขณะที่บางท่านอาจเลือกช่วงเวลาที่เคร่งครัดกว่า เพื่อป้องกันความเสี่ยงแม้เพียงเล็กน้อยครับ เวลาพูดถึงการหายของแผลหลังผ่าตัด สลายต้อกระจกแบบแผลเล็ก หลายคนอาจเคยได้ยินว่า แผลจะปิดใน สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือ สองถึงสาม วัน ความจริงอย่างแรกเลย เรารู้จากข้อมูลการศึกษา พบว่าบาดแผลบริเวณผิวกระจกตาที่เกิดจากการเปิดแผลผ่าตัดต้อกระจก มักถูกปกคลุมด้วยเซลล์เยื่อบุผิวใหม่ภายในประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก ชั่วโมง ซึ่งถือว่าค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าพูดเรื่องการปิดผิวของแผลกระจกตา ช่วง หนึ่งถึงสอง วันแรกหลังผ่าตัด ถือว่าบาดแผลบริเวณผิวกระจกตาเริ่มปิดแล้วในคนส่วนใหญ่ แต่สิ่งสำคัญกว่าแค่การปิดผิวของแผล คือแผลผนึกแน่นหรือยัง และตรงนี้ซับซ้อนกว่าที่หลายคนคิดครับ งานศึกษาที่ใช้เครื่องถ่ายภาพความละเอียดสูง ซึ่งสามารถเห็นแผลได้แบบละเอียดมาก พบว่าแม้แผลขนาดเล็ก สองถึงสาม มิลลิเมตร จะดูเหมือนแนบสนิทตั้งแต่ช่วง สองถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก แต่ในผู้ป่วยบางรายยังพบว่าขอบแผลบางส่วนยังเกยกันได้เล็กน้อย หรือเซลล์เยื่อบุกระจกตาชั้นในสุดที่บริเวณใกล้ขอบแผลอาจหลุดลอก และยังไม่กลับมาสมานตัวดี และในบางรายยังพบว่ามีช่องทางเล็กๆ ที่ของเหลวอาจซึมผ่านได้ แม้จะเป็นช่วง ยี่สิบสี่ถึงเก้าสิบหก ชั่วโมงแรกก็ตาม ดังนั้นต่อให้แผลดูเรียบดีจากภายนอก ก็ไม่ได้แปลว่าแผลผ่าตัดบริเวณกระจกตาผนึกแน่นสมบูรณ์ ในทุกคนภายในไม่กี่วันแรกนะครับ การจะอธิบายให้ถูกต้องกว่าก็คือ หลังผ่าตัดประมาณ สองถึงสาม วันแรก แผลกระจกตาซึ่งเป็นแผลเล็กจะเริ่มปิด และมีการผนึกตัวดีขึ้นในผู้ป่วยส่วนใหญ่ แต่ความแข็งแรงเชิงโครงสร้างของแผล ซึ่งรวมไปถึงการเรียงตัวของเนื้อเยื่อชั้นลึก ยังคงพัฒนาต่อเนื่องไปอีกหลายวัน หลายสัปดาห์ และอาจยาวนานถึงหลายเดือน กว่าจะแข็งแรงใกล้เคียงสภาพปกติ และจากงานวิจัยขนาดใหญ่เกี่ยวกับภาวะติดเชื้อรุนแรงในลูกตาหลังผ่าตัดต้อกระจก ส่วนใหญ่เกิดขึ้นภายในช่วง หก สัปดาห์แรก แต่ช่วงที่พบได้บ่อยที่สุดคือในสัปดาห์แรกหลังผ่าตัด โดยมีข้อมูลสำคัญคือ ค่ากลางอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด วันแรก หลายการศึกษารายงานว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยถูกวินิจฉัยภายใน สี่ วันแรก และจำนวนมากยังเกิดขึ้นในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก ข้อมูลทั้งหมดนี้บอกเราว่า หลังผ่านช่วง สองถึงสาม วันแรก ความเสี่ยงของการติดเชื้อรุนแรงลดลงจากวันแรกจริง แต่ยังไม่ลดลงจนเหลือศูนย์ และยังไม่ต่ำพอที่จะไม่นับเป็นความเสี่ยงทางคลินิก ดังนั้นในทางการแพทย์เรายังคงถือว่าช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด คือช่วงที่ต้องระวังเรื่องความสะอาด และการป้องกันการติดเชื้อมากที่สุด เพราะฉะนั้นประโยคที่ว่าพอผ่าน สองถึงสาม วันความเสี่ยงต่ำมากจนไม่ต้องกังวล ถือว่ามองโลกในแง่ดีเกินจริง เมื่อเทียบกับหลักฐานทางวิชาการ คำแนะนำที่ปลอดภัยคือ หลัง สองถึงสาม วัน ความเสี่ยงลดลงกว่าช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก แต่ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกยังถือว่ามีความเสี่ยงอยู่ จึงจำเป็นต้องดูแลความสะอาด และป้องกันการติดเชื้ออย่างเคร่งครัดในช่วงนี้ครับ ข้อมูลเหล่านี้คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คำแนะนำหลังผ่าตัด โดยเฉพาะเรื่องระยะเวลาที่ปลอดภัยสำหรับอาบน้ำล้างหน้า สระผม การออกกำลังกาย หรือกลับไปทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน มีความแตกต่างกันในรายละเอียดจากแต่ละแหล่งข้อมูล เพราะสถาบันแต่ละแห่งจะตีความหลักฐานงานวิจัย แล้วปรับให้เหมาะกับบริบทจริงของผู้ป่วยในพื้นที่นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นสภาพน้ำ ความสะอาด สิ่งแวดล้อม พฤติกรรมการดูแลตัวเอง หรือความเสี่ยงของผู้ป่วยกลุ่มเปราะบางที่ต่างกัน ก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวอย่างของคำแนะนำจากแต่ละสถาบัน ผมขอออกตัวแบบตรงไปตรงมาว่า สิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อไปนี้ เป็นภาพรวมของแนวโน้มจากเอกสารและคู่มือผู้ป่วยต่างๆ ไม่ใช่เนื้อหาแบบคำต่อคำขององค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ เหตุผลก็เพราะหลายสถาบันมักให้หลักการกว้างๆ แล้วให้แต่ละโรงพยาบาลในประเทศนั้นๆนำไปปรับใช้ตามบริบทจริงของผู้ป่วยในพื้นที่ของตน ดังนั้น ต่อไปนี้คือแนวโน้มร่วมที่พบในคำแนะนำจากหลายองค์กรที่เชื่อถือได้ เพื่อช่วยให้ทุกคนเห็นภาพรวม เข้าใจความเหมือนและความต่าง แล้วรู้ว่าทำไมรายละเอียดจึงอาจไม่ตรงกันได้ครับ American Academy of Ophthalmology เอ เอ โอ เป็นองค์กรวิชาชีพของจักษุแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกา มีบทบาทสำคัญในการจัดทำแนวทางเวชปฏิบัติทางจักษุวิทยา รวมถึงเอกสารให้ความรู้สำหรับผู้ป่วย ที่ได้รับการยอมรับในวงกว้าง แม้ เอ เอ โอ จะไม่ได้เป็นหน่วยงานกำกับมาตรฐานด้านกฎระเบียบ แต่แนวทางและข้อมูลผู้ป่วยของ เอ เอ โอ ถือเป็นหนึ่งในแหล่งข้อมูลที่จักษุแพทย์หลายประเทศ รวมถึงประเทศไทย นิยมใช้เป็นข้อมูลอ้างอิง เพราะมีการทบทวนหลักฐานและปรับปรุงข้อมูลอย่างต่อเนื่องครับ จากข้อมูลใน เอ เอ โอ iSmart ซึ่งเป็นเอกสารสำหรับผู้ป่วยที่อ้างอิงแนวทาง เอ เอ โอ อย่างเป็นทางการ จะพบแนวทางหลักๆ คือ อาบน้ำสระผมได้หลังผ่าตัดประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้น้ำหรือสบู่เข้าตา และไม่ให้สายน้ำฝักบัวพุ่งใส่ตาโดยตรง ในช่วงแรกของการพักฟื้น หลีกเลี่ยงการขยี้ตาหรือกดตา หรือสัมผัสตาโดยไม่จำเป็น กิจกรรมเบาๆทำได้ภายในไม่กี่วันแรก สื่อคำแนะนำสำหรับผู้ป่วยในอเมริกาเหนือที่อ้างอิง เอ เอ โอ จำนวนมากระบุว่า ผู้ป่วยสามารถเดิน ทำกิจกรรมเบาๆในบ้านทำงานทั่วไป ที่ไม่เสี่ยงกระแทกตาได้ภายในไม่กี่วันหลังผ่าตัด แต่การยกของหนักและการออกกำลังกายหนักยังคงต้องหลีกเลี่ยงจนกว่าแพทย์จะอนุญาต ส่วนกิจกรรมเสี่ยง เช่น ว่ายน้ำ แช่น้ำ ซาวน่า หรือออกกำลังกายหนัก แนวปฏิบัติในอเมริกาเหนือที่อิงแนวทาง เอ เอ โอ มักแนะนำให้รออีกหลายสัปดาห์ หรือจนกว่าแพทย์ผู้ผ่าตัดจะประเมินว่าแผลปลอดภัยแล้ว เอ เอ โอ ไม่ได้กำหนดตัวเลขตายตัว แต่เน้นหลักการ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนในช่วงสัปดาห์แรก ๆ ครับ Royal College of Ophthalmologists ราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ของสหราชอาณาจักร ให้ข้อมูลผู้ป่วยในเชิงภาพรวม เช่น ขั้นตอนผ่าตัด ความเสี่ยง การนัดตรวจ แต่คำแนะนำปฏิบัติตัวหลังการผ่าตัด ส่วนใหญ่จะอยู่ในเอกสารคำแนะนำผู้ป่วย ของโรงพยาบาลในเครือหน่วยงานบริหารโรงพยาบาล และบริการสุขภาพ ภายใต้ระบบสาธารณสุขของสหราชอาณาจักร ซึ่งอิงแนวทางของราชวิทยาลัยจักษุแพทย์ของสหราชอาณาจักร และต่อไปนี้คือ แนวโน้มร่วม Common Practice ที่พบสอดคล้องกันครับ โรงพยาบาลในเครือข่ายบริการสุขภาพแห่งชาติของสหราชอาณาจักร ส่วนใหญ่อนุญาตให้ผู้ป่วยอาบน้ำและสระผมได้เร็วมาก บางแห่งตั้งแต่วันแรก แต่ต้องระวังไม่ให้น้ำหรือสบู่เข้าตา และหลีกเลี่ยงสายน้ำแรงๆ หลายแห่งแนะนำให้เช็ดหน้าแทนการล้างหน้าโดยสัมผัสน้ำโดยตรง ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรก การว่ายน้ำหรือแช่น้ำมักแนะนำให้งดประมาณ สี่ สัปดาห์ หรือจนกว่าแพทย์ประเมินว่าแผลปลอดภัย และแนะนำเหมือนกันว่าไม่ควรขยี้ตา ควรหลีกเลี่ยงฝุ่นและสิ่งระคายเคือง โดยเฉพาะในสัปดาห์แรกครับ สำหรับแนวทางในประเทศไทย แนวทางเวชปฏิบัติทางคลินิกของราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย ให้หลักวิชาการเกี่ยวกับโรคต้อกระจก การวินิจฉัย การรักษา และแนวทางการนัดตรวจติดตามหลังผ่าตัด ส่วนคำแนะนำการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดต้อกระจก เช่น การอาบน้ำ การล้างหน้า การออกกำลังกาย มักจะปรากฏในเอกสารของโรงพยาบาลแต่ละแห่ง ซึ่งนำแนวทางเวชปฏิบัติทางคลินิกไปปรับใช้ตามบริบทจริง ทั้งด้านความสะอาดของน้ำ สิ่งแวดล้อม พฤติกรรมผู้ป่วย และความเสี่ยงในพื้นที่ จากคู่มือผู้ป่วยของหลายสถาบันในไทย พบแนวโน้มร่วมดังนี้ หลายสถาบันเน้นว่าช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แรกหลังผ่าตัด เป็นช่วงที่มีความเสี่ยงติดเชื้อสูงที่สุด ซึ่งงานวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศรายงานว่า พบอัตราการเกิดการติดเชื้อในลูกตาหลังการผ่าตัดต้อกระจกมากที่สุดในช่วงนี้ การอาบน้ำสามารถทำได้ แต่ต้องป้องกันไม่ให้น้ำเข้าตา เกือบทุกสถาบันในไทยให้แนวทางคล้ายกันว่า อาบน้ำได้ตั้งแต่หลังผ่าตัด หรือตามแพทย์ประเมินความเหมาะสม แต่ต้องหลีกเลี่ยงไม่ให้น้ำเข้าตาข้างที่ผ่าตัดโดยตรงเด็ดขาด และมักแนะนำให้ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดหน้า แทนการล้างหน้าด้วยน้ำตรงๆในช่วงแรก เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากน้ำที่อาจไม่สะอาดเท่าในต่างประเทศ สำหรับคำแนะนำของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล หลังผ่าตัดวันแรก ผู้ป่วยจะได้รับการปิดตาด้วยแผ่นสำลีและฝาครอบพลาสติก ในช่วงนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดตาเพื่อหยอดยา หากมีอาการปวดตาหรือตึงตา สามารถรับประทานยาลดปวดที่แพทย์สั่งให้ได้ หลังจากนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการดูแลความสะอาดของดวงตาและใบหน้า ก่อนที่ผู้ป่วยหรือญาติจะหยอดยา ควรล้างมือด้วยน้ำและสบู่ให้สะอาด แล้วเช็ดมือให้แห้งก่อนสัมผัสใบหน้า จากนั้นจึงหยอดยาตามเวลาที่แพทย์กำหนดอย่างเคร่งครัด ผู้ป่วยไม่ควรโดนน้ำบริเวณใบหน้าเป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง เดือน โดยสามารถอาบน้ำจากช่วงคอลงไปได้ตามปกติ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อาจทำให้เหงื่อออกมาก สิ่งสกปรกหรือฝุ่นละอองเข้าตา มีความเสี่ยงสัมผัสสิ่งแปลกปลอม เช่น การทำสวน การทำอาหาร การกวาดบ้าน หรือการเดินทางในที่มีฝุ่นควันจำนวนมาก เพื่อป้องกันการอักเสบหรือการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นตามมาได้ คำแนะนำในเอกสารการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดตาเมื่อกลับบ้าน เรียบเรียงโดยทีมพยาบาลวิชาชีพของคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มีคำแนะนำที่มีรายละเอียดในการปฏิบัติได้แก่ การอาบน้ำ ผู้ป่วยอาบน้ำได้ แต่ต้องเลือกวิธีให้ปลอดภัย ดังนี้ ถ้าอาบน้ำแบบตักอาบ เปิดน้ำใส่ถังให้เต็ม เพื่อหลีกเลี่ยงการก้มหน้า ขณะอาบให้ราดน้ำจากไหล่ลงไป ห้ามราดศีรษะ และต้องระวังไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตา ถ้าอาบน้ำแบบฝักบัว ใช้ฝักบัวแบบถือด้วยมือเท่านั้น ไม่ควรใช้ฝักบัวติดผนัง เพราะน้ำอาจพุ่งเข้าตาได้ ห้ามว่ายน้ำ เนื่องจากน้ำอาจเข้าตา หรือทำให้ผ้าปิดตาเปียกน้ำ การทำความสะอาดใบหน้า ห้ามล้างหน้าโดยตรง เพราะน้ำอาจกระเด็นเข้าตา ให้ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำ บิดหมาด แล้วเช็ดทำความสะอาดใบหน้าเบาๆ ยกเว้นบริเวณที่มี ครอบตา แผลผ่าตัด การสระผม ห้ามสระผมเอง ให้นอนหงาย ให้ผู้อื่นสระให้ หรือไปสระที่ร้าน สระอย่างเบามือ ระวังไม่ให้น้ำกระเด็นเข้าตาข้างที่ผ่าตัดเป็นต้น สำหรับเอกสารฉบับเต็ม ยังมีรายละเอียดคำแนะนำที่มีประโยชน์อื่นๆ เกี่ยวกับข้อควรปฏิบัติ ที่เหมาะกับบริบทของสังคมไทยอีกหลายเรื่อง ท่านสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการครับ และด้วยลักษณะของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย และระดับความสนใจต่อเนื่องของผู้ฟังที่ลดลงค่อนข้างเร็วในปัจจุบัน สื่อจำนวนมากต้องปรับรูปแบบการนำเสนอให้กระชับ เข้าใจง่าย และดึงความสนใจผู้ชมให้รับฟังจนจบ จึงอาจเลือกใช้ภาษาแบบสรุปประเด็นที่ชัดเจน หรือยกตัวอย่างที่เข้าใจง่าย เพื่อให้ผู้ฟังเข้าถึงข้อมูลได้เร็วที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็พยายามรักษาความน่าสนใจ และความถูกต้องไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ก่อนจบ ผมอยากชวนทุกคนกลับมาที่หลักคิดสำคัญเวลาฟังข้อมูลด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากคลิป ช่องสุขภาพ เว็บไซต์ หรือแม้แต่แพทย์หลายท่านที่ให้คำแนะนำไม่เหมือนกัน สิ่งแรกที่อยากให้จำไว้คือ เราต้องฟังข้อมูลให้ครบ ดูบริบท และแยกให้ออกว่าคำแนะนำที่ได้ยินนั้นเป็นข้อมูลทั่วไป หรือข้อมูลเฉพาะบุคคล เพราะสื่อแต่ละแหล่งอธิบายบนวัตถุประสงค์ที่ต่างกัน บางคลิปสรุปภาพรวม บางคลิปเน้นตัวเลขเพื่อให้เข้าใจง่าย บางคลิปให้รายละเอียดลึกเพื่อความปลอดภัยสูงสุด และบางครั้งเวลาอธิบายจำกัด ก็ทำให้ผู้ฟังอาจตีความต่างกันได้ ในขณะเดียวกันผู้ฟังเองก็ต้องพิจารณาปัจจัยของตัวเองร่วมด้วยครับ เช่น เทคนิคการผ่าตัดที่ได้รับ ขนาดแผลและตำแหน่งของแผล สุขภาพตาก่อนและหลังผ่าตัด ภาวะแทรกซ้อนระหว่างการผ่าตัด โรคร่วมที่มีผลต่อการสมานแผล สภาพแวดล้อมที่บ้านและความสะอาด พฤติกรรมหรือนิสัยส่วนตัว เช่น ชอบขยี้ตา ทำงานเปื้อนฝุ่น และระดับความเข้าใจในการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัด เพราะในความเป็นจริงผู้ป่วยแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นคำแนะนำจึงจำเป็นต้อง ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยส่วนใหญ่ คุ้มครองผู้ที่มีความเสี่ยงสูงกว่า และต้องนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน โดยไม่สร้างภาระเกินจำเป็น ข้อมูลจากสื่อสุขภาพรวมทั้งช่องของเรา สามารถช่วยให้เข้าใจภาพรวม แต่ไม่สามารถแทนคำแนะนำเฉพาะบุคคลได้ เพราะคำแนะนำที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ คือคำแนะนำของจักษุแพทย์ ผู้ผ่าตัด และดูแลดวงตาของคุณโดยตรง เพราะท่านรู้ว่าใช้เทคนิคอะไร เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นในระหว่างการผ่าตัด มีภาวะแทรกซ้อนเฉพาะหรือไม่ และรู้ว่าสภาพดวงตาของคุณก่อนและหลังผ่าตัดเป็นอย่างไร รวมถึงสามารถประเมินความเสี่ยงเฉพาะบุคคลได้อย่างแม่นยำที่สุดครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ ฟังแล้วทำให้เราเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ ว่าทำไมคำแนะนำหลังผ่าตัดจากแต่ละที่ถึงไม่เหมือนกันเป๊ะๆ และทำไมเราถึงควรเลือกนำมาปรับให้เข้ากับตัวเองมากกว่าจะเชื่อทั้งหมดแบบตรงตัว ทีนี้ในฐานะผู้ฟังเราก็มีหน้าที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะข้อมูลสุขภาพทุกวันนี้หลากหลายมาก รับผิดชอบที่จะฟังให้ถูกบริบทก็ยิ่งสำคัญขึ้นค่ะ มีหลักคิดง่ายๆอยู่ ห้า ข้อ ที่อยากฝากทุกคนไว้ใช้เวลาฟังสื่อสุขภาพนะคะ หนึ่ง ให้ดูบริบทก่อนว่า เขากำลังพูดกับใคร พูดเพื่ออะไร เพราะบางคลิปพูดกับผู้ป่วยทั่วไป แต่บางคลิปพูดกับกลุ่มเสี่ยงเฉพาะค่ะ สอง ฟังให้ครบทั้งประโยค อย่าหยิบเพียงบางส่วนมาตีความ อย่างเช่นคำว่า อาบน้ำได้แล้ว ต้องฟังต่อว่า แต่อย่าให้น้ำเข้าตาด้วยค่ะ สาม แยกให้ชัดว่าอะไรคือข้อมูลทั่วไป และอะไรคือข้อมูลเฉพาะบุคคล เพราะถ้าเรามีโรคร่วม แผลไม่เหมือนคนอื่น หรือผ่าตัดด้วยเทคนิคต่างกัน คำแนะนำก็ต้องต่างกันค่ะ สี่ ระวังคำที่ฟังแล้วเด็ดขาดเกินไป ประเภท ทุกคนต้อง หรือปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะในทางการแพทย์จริง ๆ ไม่มีอะไรที่ใช้ได้กับทุกคนค่ะ แล้วข้อที่ ห้า ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่แน่ใจ ไม่คุ้น หรือคิดว่าแปลกๆ ให้หยุดก่อนแล้วตรวจสอบเพิ่มเสมอค่ะ อาจถามหมอที่ดูแลอยู่ ค้นข้อมูลเพิ่ม หรือเทียบกับแหล่งมาตรฐานอื่น ๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้เราฟังอย่างมีสติ และนำข้อมูลไปใช้ได้อย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ และอย่างที่คุณหมอพูดไว้ชัดเจนมากเมื่อสักครู่ ท้ายที่สุดแล้วคำแนะนำที่เหมาะสมที่สุด คือคำแนะนำจากจักษุแพทย์ผู้ผ่าตัดและดูแลดวงตาของเราโดยตรง เพราะคุณหมอเท่านั้นที่เห็นแผลของเรา รู้เทคนิคที่ใช้ รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างผ่าตัด และรู้ความเสี่ยงเฉพาะตัวของเราจริง ๆ ส่วนคลิปของเรารวมถึงข้อมูลจากสื่อสุขภาพต่างๆ มีไว้ช่วยให้เข้าใจภาพรวม ช่วยให้ตั้งคำถามได้ดีขึ้น แต่ไม่สามารถแทนคำแนะนำเฉพาะบุคคลได้ค่ะ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะได้ทั้งความรู้และหลักคิดในการฟังสื่ออย่างรอบคอบนะคะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองและคนที่เรารักได้อย่างปลอดภัยที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่อยู่กับเราจนจบค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมกับพวกเราจนจบตอนนะครับ ถ้าได้สาระดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพตา อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ คลิกดูตอนก่อนหน้าตามที่ปรากฏอยู่ได้เลยครับ ติดตามช่องสาระตาน่ารู้ได้ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีครับ